สวัสดีครับ สวัสดี FC แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ FC แฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับ ก่อนคลิปนี้ผม ว่าจะมาไลฟ์สดเว้าจากับพ่อแม่พี่น้อง FC แต่ว่าเอาเรื่องนี้สักก่อนนะครับผมเนาะสำหรับคลิปนี้สิมีเรื่องมาเว้าจากับพ่อแม่พี่น้อง FC นะครับ ในส่วนของน้องอุ๋งอิ๋งนั่นก็คือ ทุกที่คือรันเวย์นะครับ มันเป็นคำพูดเป็นประโยค ใช้แทนการแสดงออกของผู้ที่มีความมานะ มีการฝึกฝนนะครับ ของเจ้าของเองนะฮะนั่นก็คือน้องอุ๋งอิ๋งครับเนาะทุกที่คือรันเวย์คำนี้ประโยคนี้ไม่ผิดนะครับ เดี๋ยวพี่น้องไปเบิ่งกันครับ
สาวยโสธรใจหำพรยืนน้ำตาไหลเคยเดินเคียงอ้ายปีกายงานบุญบั้งไฟวิมานส่วนแท้แงนบางองค์หน้าคู่องค์คันคาบแต่บ่เห็นแฟน อยากผูกหัวใจใส่บั้งไฟแสนตกลงดินแก่นเดใจห่างห่างฮอดบุญเดือนหกยามฝนตกห้ำพื้นน้องนี่อื่นสะอื้นจนใจจืดหนาวคักแท้นอบ่เห็นผู้บ่าวให้ยาวๆตัวน้องมารอบ่รู้ตนน้องมอเจ้าผู้ต่อตะลอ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 ง
นั่นแหละครับพี่น้อง คือว่าทุกที่คือรันเวย์มันบ่ระหว่างที่จอด แวะเซเว่นนะครับ หรือว่าจอดกินคงกินข้าวอีหยังกะซ่าง มันเป็นภาพที่ชินตานะครับ มันเป็นภาพที่เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ FC หลงฮักแพงน้องอุ๋งอิ๋งครับ ไม่หยุดที่จะพัฒนา ไม่หยุดที่จะฝึกฝน ไม่หยุดที่จะแก้ไขหรือปรับปรุงในสิ่งที่ FC ติติงหรือแนะนำมาในสิ่งที่ดีในสิ่งที่ถูกต้อง และในสิ่งที่ตัวเองสามารถทำได้ณจุดจุดนั้นนะครับเนาะเพลงนี้ ก็คือที่เป็นกระแสกันอยู่นั่นแหละ คนที่เพิ่นมักเอาไปเปรียบเทียบ นะครับ ผมก็ได้ไลฟ์ไปแล้วนะครับ ตอนนั้นเนาะ เห็นบ่ครับ พี่น้องสังเกตบ่ ย่างออกจากเซเว่นก็ร้องนะครับ นี่แหละครับคือตัวตน นี่แหละครับคือสิ่งที่เฮ็ดให้พ่อแม่พี่น้อง หลงฮัก นะครับ เขาบ่เคยหยุดพัฒนาสำหรับเด็กน้อยผู้นี้ครับสำหรับน้องอุ๋งอิ๋ง นะครับ คือกันล่ะกับบอสโจ บ่เคยหยุดเฮ็ดบ่เคยหยุดสร้าง เพียงแต่บริบท ของน้องอุ๋งอิ๋งตอนนี้ยังไม่ใช่ผู้ที่ นะครับ สร้าง ผู้ที่ก่อ คือบอสโจ นะครับ ต่อไปภายภาคหน้า น้องอุ๋งอิ๋งก็สิเป็นผู้สร้าง สร้างคนอื่น สร้างความฝันให้คนอื่น เป็นผู้ก่อ นะครับ ก่ออนาคต นะครับ ก่อสิ่งใหม่ๆให้คนอื่น นะครับ แล้วตอนนี้น้องอุ๋งอิ๋งก็สร้างด้วย ร่วมกันสร้างบ้านไงครับ ให้แม่กับลูก นี่กับสร้าง ช้างศรีสะเกษสร้างบ้านนะเห็นบ่ ก็เริ่มสร้างเลยเห็นไหมครับ เห็นไหมขนาดบ้านตัวเองเนี่ย ยังไม่ได้เสร็จ 100% เลยครับ นี่ เริ่มเป็นผู้สร้างแล้ว นะครับ นี่คือ ฤทธิ์ซึมมาจากบอสโจ พ่อโจ พาเฮ็ดเฮ็ดเป็นตัวอย่าง ภูมิใจป่ะครับสำหรับน้องอุ๋งอิ๋ง ทุกที่คือรันเวย์ไม่หยุดที่จะพัฒนาตัวเองดีใจครับ ผมเป็น FC ผมดีใจ นะครับ แล้วพี่น้อง เสือมาแล้ว เดี๋ยวมาเบิ่งกัน นี่ครับ มาแล้วครับ นี่สั่งจาก เสียนนท์นะครับ แม่เสียนนท์เนาะ อันนี้ คือเก่าครับ ไม่ถ้าแจก นะครับ ไม่มีไม่ขายครับ บอกโอ้โห ว้าว นี่ครับ กระสอบไปแต่ใส่เงิน โอ้ย
มาพอดีเลยวะ
คุณเด้ อุ๋งอิ๋งคุณเด้แม่เสียนนท์
แม่วงเล็บอุ๋งอิ๋งว่ะ
เดี๋ยวจะแจ้งพี่น้องมันจะโต
อันนี้เป็นสีตัวหนังสือตอนสุดท้ายเลยเนี่ย แบบงามเนาะ
นี่
มีบิ๊กไซส์เนาะ
คือ เสื้อชุดนี้ครับ เสื้อชุดนี้ นะครับ ไว้แต่แจก เวลาที่ ไปเจอพวกผม อยู่หน้าคอนเสิร์ต อยู่หน้า ห้างนะครับ โอ้โหกำลังเป็นสีน้ำเงินโอ้แจ่มอ่ะ
ใช่ก็เราเปลี่ยนไงเปลี่ยนสี
สีแดง
สีแดงกับน้ำเงิน
ใส่ให้เพิ่นเบิ่งก่อน
เอาใส่เอา แล้วก็ไปเย็บ
อันนี้ไซส์ไหนคือ
ไม่รู้นะ
ถ้าสมมุติ คือผมก็จะคิดไปเรื่อยนะครับ
ผ่านไปเลย เออโอ้โหผ้าดี
ได้ไหม
อ่ะ หันมา
อันนี้ตัว M นะครับเนี่ย โก้ใช่ปะ ผมนี่เอ้ยอันนี้ L อันนี้ L ถ้าผมใส่ M เนี่ย จะพอดี เจ้าหน้าที่เนี่ย
3 2 นาทีครึ่ง
นี่ใส่ M มาวะเดี๋ยวผมดูก่อน ถ้าผมใส่ไอ้ซองนี้มี L อย่างเดียว คือนะครับ ผู้ใดผมก็อาจจะคิดไป ผมจะเอาติดรถไปด้วยครับ เวลาไปดู นะครับ ย่ามไปให้กำลังใจเนาะ รู้ใจกระซางนะครับ เวลาไปดูผมก็อาจจะคิดอันนี้ใช้ตัว L กล่อง L เวลาไป หนางานนะครับ นี่ฮะ M ดู M ดู M ดู M
ใส่ตรงนั้นเลยล่ะ
คือเวลาไปหนางานเนี่ย มันก็อาจจะแบบว่าเอ๊ะผู้ใดใส่เสื้อสาวน้อยเพชรแพงมาเนาะคือเสื้อสาวน้อยเพชรแพงเนี่ยใช่ล่ะ อาจจะเป็นเสื้อแบบนี้บ่ต้องทันมา เนี่ยเดี๋ยวนะครับ ก็อาจจะเป็นเสื้อแบบเนี้ยเสื้อของทางวงเพิ่น นี่ ผู้ใดใส่เสื้อตัวนี้ไป นี่ก็จะมีสองรุ่นเนาะอันนี้มีสีเพิ่นว่าสีกรมบอก นะแล้วก็สีขาวข้อปกกับข้อบ่ปก นั่นละเนี่ยตัวนี้เป็นไม่ล่าสุด แบบเป็นเสื้อน้องหญิงก็ได้นะครับแต่ว่าให้เป็นของ สาวน้อยเพชรแพงยังสิหรือบางคนเขาคุมปิดแล้วย่างไปหนางานนี่สิ พอกันได้จัดให้เลย นะครับ ใส่เอ็มก่อน เอ็ม ตรงถอดข้างในเป็นสีดำมันก็ชัด พบพอกันแท้ เอ้ยงามว่ะสีขาวอ่ะ
มันก็สวยแล้วอันนั้นสีดำไม่มีแล้วล็อตนั้น
สีดำหมดแล้ว
สีดำหมดแล้ว
โอ้โหนี่ พอดีเลยว่ะพี่น้อง นี่ด้านหลัง โอ้แจ่มเลย
นี่พอดี อันนี้ไซส์ M
นี่ไซส์ M เนี่ยไซส์ M โอ้ บ่ขี้ร้ายนะครับ ไม่ขี้เหร่นะครับ ถือว่าสุดยอด เดี๋ยวพบพอกันเลยครับแต่ว่าจังใดกะอย่าลืมกลุ่มปิดครับ
พาดีขนาดเลย
วันที่ 16 17 18 แล้วก็ 20 21 22 เงินเมาส์เนี่ย499นะครับ รายวัน 90 วันละ 99 บาท ทักไปได้สาวน้อยแดงแฟนเพจหรือว่าเสื้อตัวนี้ยังนะครับ ก็น่าจะเหลืออยู่นะครับ นี่เสื้อของสาวน้อยเพชรแพงนะครับนี่ทักไปทางเพจ
อันนี้ล็อตใหม่มีคอปก
งามครับเนี่ย สวยผมบอกกันเลยนะครับ นี่สุดยอดนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ไว้ซ้ำนี้ครับ สวัสดีครับ